OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100% ครับจากคลิปวิดีโอ 7 เบาะแสสำคัญของเนื้อเรื่อง patch 3.5 ที่ผมเพิ่งได้ทำไปนั้นนะครับ มันก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวสำคัญครับ ที่ผมเนี่ยไม่ได้พูดไปในคลิปนั้น ซึ่งผมคิดว่าน่าจะทำออกมาเป็นคลิปแยกแบบนี้มากกว่าครับ ซึ่งเรื่องราวที่ว่านั้นก็คือเรื่องราวของชื่อ Quest ที่เกิดขึ้นใน patch 3.5 นี้นั่นเองครับ ซึ่งในชื่อเต็มๆของ Archon Quest ในครั้งนี้ก็มีชื่อว่า Quest เทพเจ้าบทที่ 3 ฉากที่ 6 Caribert ซึ่งไอ้คำว่า Caribert นี่นั่นเองครับที่ทำให้ตัวผมเนี่ยมีความคิดว่าชื่อเนี้ยมันอาจไปมีความเกี่ยวข้องบางอย่างกับประเทศถัดไปของทวีปเทเวตอย่างประเทศ fontaine ครับ โดยทาง Official นั้นเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลกับเรานะครับว่า Caribert นั้นนอกจากจะเป็นชื่อของ quest ในครั้งนี้แล้วเนี่ยมันยังเป็นชื่อของตัวละครบางตัวใน quest อีกด้วยครับ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันดีครับว่าตัวเกม Genshin Impact นั้นเนี่ยมักจะมี reference หรือต้นแบบในการตั้งชื่อตัวละครอยู่เสมอ ตัวอย่างที่เห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดก็คือ ราชาเหล่าเซียนแห่งหลีเย่จงลี่ครับ โดยชื่อจงลี่นั้นเนี่ยก็มี reference มาจากจงลี่ฉวนหนึ่งในเซียนทั้ง 8 หรือโป๊ยเซียนที่เราน่าจะเคยได้ยินจากชื่อของยาดมแถวบ้านนะครับยาดมตาโป๊ยเซียนอะไรประมาณนั้นน่ะคือไอยาดมตาโป๊ยเซียนเนี่ยนะครับน่าจะเอา reference การตั้งชื่อนี้นะครับมาจากเหล่าโป๊ยเซียนในคติความเชื่อของลัทธิเต๋านั่นเองครับว่าจะมีโป๊ยเซียนหรือมี 8 เซียนอยู่นั่นเองครับโป๊ยก็คือ 8 แล้วก็เซียนก็คือเซียนตามตัวเลยนั่นเองครับซึ่งพอเป็นแบบนี้ครับผมยังคิดว่าคาริเบิร์ดนั่นเนี่ยก็น่าจะมี reference อยู่บ้างเหมือนกัน พอคิดได้ตามนั้นครับผมก็จึงไปตามหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะหลังจากที่หาไปหามานะครับผมก็พบว่าคาริเบิร์ดนะครับมันเป็นชื่อของคนคนหนึ่งจริงๆ ซึ่งเจ้าของชื่อนี้ก็ไม่ธรรมดาครับคาริเบิร์ดนั้นเป็นถึงชื่อของกษัตริย์ของประเทศฝรั่งเศสในช่วงศตวรรษที่ 5-6 ราวๆนั้นครับ ตัวของเขานั้นเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์แมโรวิงเจียนนะครับ ถ้าเกิดพูดผิดขออภัยนะ ผมไม่รู้ว่าจะต้องออกเสียงภาษาฝรั่งเศสยังไงนะ แบบว่ามันค่อนข้างออกเสียงยากพอสมควรนะครับ ซึ่งราชวงศ์แมโรวิงเจียนนะครับเป็นราชวงศ์ของชนเผ่าแฟรงค์หรือฟรองก์นะครับ โดยพวกเขาเนี่ยได้เข้ามาปกครองดินแดนฝรั่งเศสเป็นราชวงศ์แรก หลังจากที่เข้ายึดดินแดนโกได้สำเร็จนั่นเองครับ อธิบายให้เข้าใจสั้นๆ แบบรวบๆอีกนิดนึงครับ คือฝรั่งเศสเนี่ยเป็นดินแดนที่เคยอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิโรมันมาก่อน ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเราจะรู้จักชาวฝรั่งเศสกันในชื่อของชนเผ่าหรือแคว้นกอล ซึ่งพวกเขาเนี่ยครับเป็นกลุ่มชนเผ่าขนาดใหญ่ที่พูดภาษาเคล ซึ่งภาษาเคลเนี่ยครับถ้าเกิดเพื่อนๆลองไปพิมพ์ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อนๆจะรู้นะครับว่ามันมี เรื่องราวสนุกๆมากมายเกี่ยวกับภาษาเคลอยู่ในนั้นด้วยนะอาทิเช่นคติความเชื่อเรื่องสัญลักษณ์ทริสเกลอะครับที่ผมเคยให้เพื่อนๆดูไปที่เป็นรูปขดหอยอะนะหรือที่เราเคยพบเจอบน Dragonspine ก่อนเจอเสาหรือใน Chasm ก็ตามแต่นะครับล้วนแล้วแต่มีสัญลักษณ์ทริสเกลที่เป็นขดหอย3ขดเนี่ยครับอยู่เสมอเลยนะซึ่งไอเรื่องราวเหล่านี้มันก็มีความเกี่ยวข้องกับเคลอยู่พอสมควรนะทุกคนลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้โดยในช่วงท้ายก่อนที่จักรวรรดิโรมันจะล่มสลายลงไปครับดินแดนโกลเนี่ยถูกรุกรานจากทั้งการโจมตีของกลุ่มอารยชนหรือก็คือพวกที่ไม่มีอารยธรรมนะครับกลุ่มอารยชนเนี่ยจะเป็นอารมณ์ประมาณพวกที่ไม่มีอารยธรรมแล้วก็ใช้ความป่าเถื่อนในการปกครองกันเองนั่นเองครับซึ่งก็ไม่ใช่อารยชนเพียงเท่านั้นนะครับมันยังมีการอพยพของกลุ่มคนเร่ร่อนจำนวนมากอีกนะครับเข้ามายังดินแดนแห่งกอลนี้จนท้ายที่สุดครับดินแดนแห่งกอลเนี่ยก็ได้ตกไปอยู่ในมือของชนเผ่าแฟรงค์หรือฟรองก์ตามที่ได้บอกไปนั่นเองครับและท้ายที่สุดครับแฟรงค์หรือฟรองก์เนี่ยก็เป็นต้นกำเนิดของประเทศฝรั่งเศสนะจะพูดอย่างนั้นก็ได้นะครับโดยการที่ทางตัวเกมเนี่ยได้นำเอาชื่อของบุคคลในประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสมาใช้เป็นชื่อตัวละครแบบนี้มันจึงทำให้เรานะครับสามารถพอที่จะคาดเดาได้นะครับว่าชื่อนี้ครับมันอาจไปมีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างภายในเกมซึ่งไอ้เจ้าความเกี่ยวข้องที่เป็นไปได้มากที่สุดเท่าที่ผมพอจะนึกออกก็คือประเทศ fontaine นั่นเองครับประเทศ fontaine นั้นเนี่ยเป็นประเทศที่เราคาดกันว่าน่าจะได้รับอิทธิพลการออกแบบงานศิลป์และหลายๆ อย่างมาจากประเทศฝรั่งเศสและประเทศอังกฤษครับซึ่งหากเราดูจากคลิปรอยเท้าที่ทาง Official เนี่ยได้ spoil เรื่องราวต่างๆของ Archon Quest ออกมาแล้วก็ในคลิปนั้นเนี่ยจะมีการแต่งกายของตัวละครอย่างลินนี่และลินเนตนะครับสองตัวละครเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นฝาแฝดกันอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับสองตัวนี้ครับมีการแต่งกายที่เราคิดว่าเนี่ยสไตล์เนี่ยครับน่าจะเป็นสไตล์ของประเทศอังกฤษกับฝรั่งเศสหรือแถบยุโรปแนวๆนั้นนะครับอีกทั้งข้างหลังของตัวละครทั้ง2ตัวนี้ครับก็ดูเหมือนกับว่าจะมีนาฬิกาขนาดใหญ่ครับซึ่งสิ่งก่อสร้างที่เป็นนาฬิกาขนาดใหญ่เนี่ยเราก็คงจะต้องนึกถึงบิ๊กเบนใช่ไหมล่ะครับเรื่องราวเหล่านี้นั่นเองครับที่ทำให้เราเชื่อว่าประเทศแห่งน้ำนั้นน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากประเทศแถบฝรั่งเศสและอังกฤษซึ่งความจริงแล้วมันก็ยังมีเบาะแสอีกมากมายเลยครับโดยคลิปเต็มๆของเบาะแสประเทศ fontaine เนี่ยผมก็ได้ทำเอาไว้แล้วนะครับแต่ในคลิปนั้นเนี่ยยังไม่มีข้อมูลของเทพน้ำนะซึ่งถ้าใครอยากจะเข้าไปรับชมแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description นะครับสุดท้ายนี่ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของคารีเบิร์ดชื่อนี้จะไปมีความเกี่ยวข้องกับ fontaine หรือเปล่าหรือทางตัวเกมจะใช้ชื่อนี้แบบเท่ๆเท่านั้นคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ